พลพรรคนักปรุง
เคจุนนะครับก็จะเป็นเครื่องเทศที่มักจะเอาไปกินคู่กับพวกอาหารประเภทซีฟู้ดนะครับเวลาเราเอามาดูส่วนประกอบแล้วเนี่ยจะพบว่ามีปาปริก้านะครับมีหัวหอมมีพริกไทยนะครับซึ่งส่วนประกอบเหล่านี้เนี่ยสามารถเอาไปปรุงกับเนื้อสัตว์ประเภทอื่นได้เหมือนกันนะครับอย่างวันนี้ผมก็อยากทำเป็นเมนูหมูอบน้ำผึ้งนะครับโดยที่เพิ่มกลิ่นเครื่องเทศพวกนี้เข้าไปนะครับเลยใช้เจ้าเคจุนนี่แหละครับขวดเดียวจบ ครับเราจะมาเริ่มจากการทำน้ำหมักหมูก่อนเลยนะครับนี่เราก็จะใช้เครื่องปั่นนะครับเราก็ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปเลยนะครับมีหอมแดงนะครับมีกระเทียมครับแล้วก็รากผักชีครับ แล้วก็จะใส่เครื่องปรุงครับจะมีน้ำตาลทรายนะครับซีอิ๊วขาวครับน้ำมันหอยครับน้ำผึ้งครับ น้ำเปล่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับแมคคอมิกเคจุนครับปกติแล้วเนี่ยตัวเคจุนเนี่ยจะเป็น spice ที่เขามักจะกินกับพวกซีฟู้ดหรือว่าของทอดนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องกินกับซีฟู้ดเท่านั้นนะครับเราสามารถประยุกต์ใช้กับพวกอาหารอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่เป็นเนื้อนะครับก็ประมาณสักครึ่งช้อนชาครับใส่ลงไปเกลือป่นเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปั่นให้ละเอียดดีครับ พอละเอียดดีแล้วนะครับเราก็จะเอาตรงนี้นะครับมาหมักหมูครับ จากนั้นเราก็หยิบเนื้อหมูแล้วนะครับวันนี้ผมใช้เป็นสันคอหมูนะครับ เราจุ่มลงไปนะครับแล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยนะครับผมใช้ในความหนาประมาณนี้ก็หมักสักประมาณสี่ชั่วโมงนะครับหรือว่าค้างคืนก็ได้ นี่เราก็จะไปเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ นี่ครับสี่ชั่วโมงแล้วนะครับเราก็เอามาจากตู้เย็นนะครับตอนนี้ผมก็พรีฮีทเตาอบเอาไว้นะครับที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับนี่แล้วก็ใส่บนถาดนะครับอย่างนี้ส่วนน้ำที่เราหมักเนี่ยครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับเราเราจะไปเคี่ยวทำเป็นน้ำซอสนะครับกรองเล็กน้อยครับ นะครับเราก็จะบี้บี้คั้นๆตรงนี้นะครับให้ได้ ตัวของเหลวทั้งหมดออกมานะครับครับแล้วเราก็จะเอาหมูเข้าไปอบกันครับ เราจะอบรอบแรกนะครับสิบห้านาทีนะครับเราก็จะใช้ตัวน้ำซอสเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะเปิดไฟเคี่ยวนะครับแล้วก็ทาเนื้อหมูนะครับทั้งสองด้านทุกๆสิบห้านาทีครับประมาณ สามถึงสี่ รอบครับ ครับสิบห้านาทีแรกนะครับเราก็จะเอาหมูเราออกมาดูนะครับ ครับแล้วเราก็จะเริ่มทาตัวซอสที่เราเคี่ยวไว้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็กลับด้านนะครับทาอีกด้านหนึ่งครับ ครับแล้วก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆครับเพราะว่า ส่วนผสมที่เราใช้เนี่ยประกอบไปด้วยทั้งน้ำตาลทั้งน้ำผึ้งนะครับมันก็จะทำให้ไหม้ติดก้นก้นถาดนะครับเราจะรองด้วยกระดาษไขหรือฟอยล์ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้น้ำอย่างนี้นะครับน้ำเปล่าเทลงไปด้านล่างนะครับ มันก็จะช่วยทำให้ตัวก้นถาดนะครับมันไม่ไหม้นะครับครับแล้วเราก็อบต่อนะครับทุกๆสิบห้านาทีนะครับเราจะทำซ้ำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ได้เวลานะครับเราก็จะเอาหมูออกมาจากเตานะครับ อย่าอย่าหั่นทันทีนะครับ เราพักเอาไว้ก่อนนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ แล้วเราค่อยหั่นครับเอาละครับ นี้เราพักได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เราก็จะเอามาหั่นครับ เตรียมเสิร์ฟ แล้วเราก็จะมาตกแต่งนะครับ ตัดเลี่ยนด้วยนะครับ ด้วยต้นหอมซอยครับ เคจุนนะครับ ถึงแม้ว่าจะเหมาะกับอาหารประเภทซีฟู้ดนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปใช้กับอาหารประเภทอื่นไม่ได้นะครับ เราสามารถทดลองดูได้นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็แค่พลิกดูด้านหลังนะครับ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ แล้วเราก็พิจารณาดูว่าสามารถเอาไปใช้กับเนื้อหรืออาหารประเภทอื่นที่เราต้องการได้หรือเปล่า